ทอง ต่อไปนี้นาคเอ่ยเจ้ายินจะเสียงเกรสังพินและข้องกลองกึกก้องทั่วท้องพระนาคแม้ว่าจะนาคจะบวชอยู่ในศาสนาก็ขอให้เรียนจบไตรปิฎกก็แปดประโยคก็ประโยคแม้ว่าจะนาคจะสึกออกมา ขอให้มีทาสทาสีทาสาทาสข้าบริวารอยู่เต็มบ้านเต็มเรือนขอเจ้านาคจงมีเรือนฟ้ากระดานตั้งสี่ห้องห้าห้องถวยโถโกขันรพันจะมี รถรางช้างม้าโคกระบือคนถามซื้ออย่าขาดสายขอเจ้านาคจงมั่งมีดังพระศรีต้นชัยดังคำเขาอวยพรมาให้นี่เถิด สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติธรรมขันธานุภาเวนะปิตกัตยานุภาเวนะจินสาวกา โนภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปตวาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตอมังคลา วินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกธริวัตโกพลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุตปทาตุกโรกปยาเวราโสกาสันตุจุตวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุยเตชะสา ชัยสิทธิธนังลาภังโสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังใจยุจชีวสิทธิปะวันตุเต เทียนเจ็ดเล่มมาเจ็ดกาดพลูเจ็ดใบเวียนเทียนชัยเอาตามใจชอบทำตามระบอบเขามีครู ท่านผู้ใดนั่งอยู่ตรงนั้นช่วยลั่นฆ้องขึ้นทีพี่น้องในงานนี้เอาช่วยกันโห่เพื่ออวยชาติ
โอ้ โอ้ เวียนเทียนเวียนเทียน เวียนเทียน เวียนเทียนเพลงเวียนเทียน ใคร เล่าน้องมารอเวียนเทียนเช่นเดิมไม่ เปลี่ยน เวียนตั้งแต่ตอนนี้ เรื่องดี ขอเชิญรวมกลุ่มนมเนื้อสาว แก่เท่า เชิญร้องบงมา เร็วเถิดนะ เร็วหน่อย อย่าเดินวนเลยคนเท่าคอย เจ้านาคหน้ามอย ทนเมื่อยอยู่ตั้งนาน ตั้งแต่มรพนันมาเยื้องกายลายตา ดูแล้วน่าสงสาร จัดการให้เร็วกันหน่อย คอยหา ข้าวปลา เตรียมไว้ให้ดี คนทางนี้รออยู่ ด้านแม่ครัวเตรียมตัวเลี้ยงดู ได้ยินเสียงโห่ เตรียมไว้ให้ พอกิน
เวียนกี่รอบครับ เวียน สามรอบนะ หลังหลังเวียนเทียนก็มีอะไรต่อครับ จบแล้วใช่ไหม
เชิญพี่น้องในงานเราถึงคราวได้เลิกเบิกบายสี หรื
ใส่
อด
เขาใส่เขาใส่อะไรบ้างครับยาย
ี ลูกเราได้บวช
ใส่หมากพลู
อวดไร
เทียน
ทอง
ข้าวสาร
ลูกของเรา ก็ซึ้งในบุญคุณค่า อันน้ำนมมารดาพระคุณยิ่ง
พรุ่งนี้บวชจะโมงครับ
กว่า
พรุ่งนี้บวชจะโมง
สิ่ง ใด เราอย่าทิ้งประเพณี ขอเชิญน้องพี่
สองโมงเช้า บวชก่อนบวชก่อนเพลนะเนาะ
รวมอวยไทย ตั้งใจ รอมวงในกรอบรอบใบ สี โชคดี วันนี้เรามา พร้อมรัง เราพร้อมกันหรือยัง ขอเชิญมานั่ง เวียนเทียน กลับมาขอบพระคุณนะคะสำหรับทางด้านนะคะเจ้าภาพนะคะที่ติดต่อไหว้วานทีมงานหมอขวัญนะคะ โลกในบ้านร้านในสวนนะคะขอบคุณอย่างสูงด้วยก็แล้วกันนะคะขอบพระคุณสำหรับนะคะปู่ย่าตายายทุกคนทุกท่านนะคะที่ร่วมเป็นเกียรติแด่ท่านเจ้าภาพนะคะอยู่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในพิธีทำขวัญให้แก่เจ้านาคนะคะทั้งสองท่านนะคะ ขอบพระคุณด้วยสำหรับนะคะเครื่องไฟขยายเสียงอุดมซาวนะคะขอบพระคุณสำหรับ อาจารย์นุตีมโหรีทุกคนทุกท่านนะคะที่เราร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะคะ เวียนเสร็จแล้วเชิญกันไป วัดไกลหรือไกล ได้บวชเรียน ปากเตียนยืดตามรอยบาทพระศาสดา ภาวนา กุศลดวงใจ ให้ทุกท่าน ขอ รที่มาร่วมงานขอให้ทุกท่าน จงโชคดี